กฎแห่งกรรม เรื่อง วิธีฝึกใจไม่ให้โกรธ รักษาจิตให้คิดถูก การรักษาจิตให้คิดในทางที่ถูก เพื่อรักษาจิตใจไม่ให้ได้รับความทุกข์อันเกิดจากอารมณ์กิเลสเป็นต้น ว่าความโกรธ จำเป็นจะต้องระวังการคิดปรุงหรือปรุงคิดให้ดำเนินไปอย่างถูกต้อง เพราะการคิดปรุงหรือว่าปรุงคิดนี่เองเป็นสาเหตุที่แท้จริงของอารมณ์กิเลสทั้งหลาย เป็นต้นว่าโกรธ ไม่ใช่รูปไม่ใช่เสียง ไม่ใช่เรื่องที่ทำให้เกิดอารมณ์กิเลสเหล่านั้น ดังที่มีผู้เข้าใจผิดเป็นอันมาก ได้ยกตัวอย่างแล้วว่า รูปเดียวกันเสียงเดียวกันเรื่องเดียวกัน ไม่ได้ทำให้ผู้ได้เห็นผู้ได้ยินผู้ได้รับ มีอารมณ์อย่างเดียวกัน ผู้หนึ่งอาจจะชอบผู้หนึ่งอาจจะไม่ชอบ ทั้งนี้แล้วแต่การปรุงของใจซึ่งไม่เหมือนกัน ความรู้สึกเป็นสุขความรู้สึกเป็นทุกข์ การทำสติเพียรพยายามอบรมจิตใจให้คิดปรุงไปในทางที่ จะให้ความสุขเกิด มิใช่ให้ความทุกข์เกิด จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมีผู้ใดมองข้ามไปเสียอย่างไม่สนใจ โทสะหรือความโกรธเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ร้อน การคิดปรุงไปในทางที่ไม่ให้โทสะเกิด จึงเป็นสิ่งควรอบรมให้เกิดมีขึ้น ได้กล่าวมาแล้วถึงความโกรธ ที่เกิดจากเสียงไม่ถูกหูและรูปไม่ถูกตา ซึ่งแยกออกไปมากมายหลายอย่าง บัดนี้ มาทดลองแยกความโกรธที่เกิดจากเรื่องที่ไม่ถูกใจ ซึ่งก็มีมากมายหลายอย่างเหมือนกัน เคยมีผู้เล่าเรื่องการโกงการกิน ที่นั่นที่นี่อย่างโกรธเคืองว่าไม่น่าจะทำกันให้ถึงเช่นนั้น ผู้เล่าไม่ชอบใจเลยอเนจอนาถใจมากคือโกรธมากนั่นเอง บางคนมาเล่าเรื่องความเลอะเทอะเหลวไหลของสังคมปัจจุบันอย่างรังเกียจชิงชัง ยังมีเรื่องที่ไม่ถูกใจอีกหลายเรื่อง ซึ่งแต่ละท่านนั้นอาจจะนึกเพิ่มเติมได้ด้วยตนเองเช่นเดียวกันกับเสียงไม่ถูกหูและรูปไม่ถูกตาเพราะเหตุผลเดียวกัน คือทุกคนที่เป็นปุถุชน ย่อมจะมีเรื่องไม่ถูกใจตนอยู่ด้วยกันทั้งนั้น แต่ไม่ตรงกันก็มีเป็นอันมากดังตัวอย่างบางคนไม่พอใจในการโกงการกินที่นั่นที่นี่ แต่ขณะเดียวกันบางคนพอใจ นี่รู้ได้จากการที่เมื่อผู้กระทำก็แสดงว่ามีผู้พอใจ บางคนรังเกียจความเลอะเทอะเหลวไหลของสังคมปัจจุบัน แต่ขณะเดียวกัน บางคนก็นิยมชมชอบ ซึ่งได้รู้จากการที่มีผู้ปฏิบัติเช่นนั้นอยู่ ก็แสดงว่ามีผู้ชอบใจ ทั้งนี้ก็อยู่ที่การปรุงจิตใจเช่นเดียวกัน ปรุงให้เห็นเป็นดีงาม ก็ปรุงให้ชอบ ปรุงให้เป็นไม่ดีไม่งาม ก็ปรุงให้ไม่ชอบ แต่สำหรับตัวอย่างที่ยกมากล่าวข้างต้นนั้น การปรุงให้ชอบหรือไม่ชอบ ไม่เกิดผลดีแก่จิตใจตนเองทั้งสองประการ การปรุงให้ชอบเรื่องโกงกิน จำใจให้นิยมยินดีในการกระทำเพื่อโกงกิน ย่อมเป็นผลเสียอย่างยิ่ง ทั้งแก่จิตใจตนเองและทั้งแก่ส่วนรวม การปรุงใจให้ไม่ชอบ เมื่อได้ฟังได้ฟังเรื่องโกงกิน ก็ทำให้เกิดเป็นโทโส ก็เป็นการทำใจตนเองให้ร้อนเป็นทุกข์ วิธีปรุงก็ควรนำมาปฏิบัติให้เกิดผลในเรื่องดังกล่าว จึงน่าจะปรุงไปในทางที่จะสามารถทำใจให้ไม่เป็นนิยมชมชอบด้วย และไม่ไปโกรธขึงบึ้งตึงด้วย รักษาใจไว้ให้สงบเยือกเย็นได้ ไม่ว่าในเรื่องใดก็ตาม เป็นสิ่งสำคัญ ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าจะทำใจให้ไม่สนใจรับรู้ในเรื่องใดเสียเลยนะ ไม่ปฏิบัติการใดๆ เพื่อให้เหมาะให้ควรต่อเรื่องใดๆเสียเลย การฝึกจิตให้มีความสุข การบริหารจิตคือการฝึกอบรมจิตให้มีความสงบเยือกเย็นเป็นสุข ขณะเดียวกันรู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกควรแก้ไข อะไรควรส่งเสริมอย่างไร แล้วเมื่อรู้แล้วก็ควรปฏิบัติเพื่อแก้ไข หรือส่งเสริมให้เหมาะให้ควร คือปฏิบัติเพื่อแก้ไขในสิ่งที่ควรได้รับการแก้ไข และส่งเสริมสิ่งที่ควรได้รับการส่งเสริม การบริหารทางจิต ไม่ใช่เพียงเพื่อฝึกอบรมจิตใจให้สงบเยือกเย็นเป็นสุขอย่างไม่รับรู้เลยว่าอะไรถูกอะไรผิด อะไรควรแก้ไข อะไรควรส่งเสริม อันจิตที่ได้รับการฝึกอบรมในทางที่ถูกนั้น ต้องเป็นจิตที่มีความสงบเป็นพื้นฐานนี่แหละ ที่จะทำให้มีความรู้ในสิ่งที่ควรรู้ เห็นในสิ่งที่ควรเห็น เช่น ความผิดถูก ความควรไม่ควร รู้วิธีปฏิบัติต่อสิ่งเหล่านั้นอย่างถูกต้อง ผู้ปรารถนาความสงบเยือกเย็นเป็นสุข และความมีปัญญารู้เห็นอะไรอะไรโดยชอบ จึงจำเป็นต้องบริหารจิตและจำเป็นต้องบริหารหลักของพระพุทธศาสนา จึงจะได้ผลสมดังปรารถนานั้น ข้อที่ว่า จิตที่ได้รับการฝึกอบรมอย่างถูกต้อง จะเป็นจิตที่มีความสงบเยือกเย็นเป็นสุข และมีปัญญารู้ในสิ่งที่ควรรู้ เห็นในสิ่งที่ควรเห็น เช่น รู้ความถูกความผิด ความควร ความไม่ควร และรู้วิธีปฏิบัติเพื่อแก้ไข หรือส่งเสริมเรื่องทั้งหลาย โดยไม่จำเป็นต้องใช้อำนาจอารมณ์กิเลส เช่น ไม่จำเป็นต้องโลภจึงจะขยันหมั่นเพียรประกอบอาชีพ เพื่อให้ได้ทรัพย์สินเงินทอง ไม่จำเป็นต้องโกรธจึงจะว่ากล่าวตักเตือน หรือลงโทษผู้ที่กระทำความผิด ไม่จำเป็นต้องหลง จึงจะสามารถทำเหมือนไม่รู้ไม่เห็น สิ่งที่ไม่ควรรู้ไม่ควรเห็นเสียได้ กำลังที่เกิดจากกิเลสคือ โลภะหรือโทสะหรือโมหะ ไม่ใช่อย่างเดียวกับการปฏิบัติอย่างถูกต้องที่เกิดมาจากปัญญา อันเห็นถูกเห็นผิดในเรื่องทั้งหลาย ทั้งยังแตกต่างจากกันเป็นอันมาก กำลังที่เกิดแล้ว เพราะกิเลสทำให้การปฏิบัติต่อเรื่องราวทั้งหลาย เป็นไปอย่างผิดพลาดโดยมาก แต่ความรู้การควรไม่ควรที่เกิดจากปัญญาทำให้การปฏิบัติต่อเรื่องราวทั้งหลายเป็นไปอย่างถูกต้องไม่ผิดพลาด เมื่อต้องการปฏิบัติต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหลายให้ได้ถูกต้องเสมอ จึงจำเป็นต้องบริหารจิตตามหลักของพระพุทธศาสนา ให้กิเลสลดน้อยลง อารมณ์ลดน้อยลง จิตใจสงบเยือกเย็นและปัญญาเจริญยิ่งขึ้น กิเลสคือความโลภความโกรธและความหลง เป็นโรคร้ายทางจิตใจ ที่ไม่ได้ร้ายน้อยไปกว่าโรคร้ายทางกายที่ร้ายที่สุด เมื่อโรคร้ายเกิดขึ้นแล้ว ไม่ว่าจะทางกายหรือว่าทางจิตใจจำเป็นต้องรักษา มิฉะนั้นก็จะกำเริบทำให้ต้องเสียชีวิต ถ้าเป็นโรคทางกาย และถึงทำให้เสียผู้เสียคน ถ้าเป็นโรคทางด้านจิตใจ คนที่เสียก็คือคนที่ตายแล้วในทางชื่อเสียงและทางคุณงามความดี จะกล่าวว่าโรคร้ายทางจิตใจมีโทษร้ายแรงยิ่งกว่าโรคร้ายทางกายก็ไม่ผิด เพราะผู้ที่ตายไปจริงๆด้วยโรคร้ายทางกายนั้น ดีกว่าที่ผู้ตายแล้วในทางชื่อเสียงและคุณงามความดี โรคร้ายทางจิตใจกิเลสคือความโลภความโกรธและความหลง ที่ไม่ได้รับการขัดเกลาแก้ไข จะทำให้เสียผู้เสียคนหรือตายทั้งเป็นได้จริง ผู้ที่ไม่ประสงค์จะได้ชื่อว่าเป็นคนที่ตายทั้งเป็น คือเสื่อมเสียทั้งชื่อเสียงเกียรติยศคุณงามความดี จึงจำเป็นต้องศึกษาและปฏิบัติเพื่อขัดเกลาแก้ไข ความโลภความโกรธและความหลงนั้น ที่มีอยู่ในจิตใจของสามัญชนทุกคน แตกต่างกันแต่เพียงมากหรือน้อยเท่านั้นเอง ความสำคัญที่ความคิด ความโกรธเกิดจากเหตุต่างๆกัน เป็นต้นว่าเกิดจากความไม่ถูกหูไม่ถูกตาไม่ถูกใจ ความไม่ถูกทั้งสามประการนี้ ยังแยกออกไปอีกมากมายหลายอย่าง โอกาสที่ความโกรธจะเกิดขึ้นจึงมีมากมาย ลองแยกความโกรธที่เกิดจากเสียงที่ไม่ถูกหูเป็นประการแรก เคยได้ยินผู้บ่นว่า ได้ยินเสียงคนนั้นพูดคนนี้พูดทีไรใจหงุดหงิดทุกทีเสียงไม่ถูกหูเลย ทั้งๆที่ก็ไม่ได้โกรธเคืองด้วยเรื่องอะไร มันไม่ชอบฟังจริงๆ เมื่อได้ฟังก็หงุดหงิด ถึงกลายเป็นความโกรธก็มี บางคนได้เล่าว่า ได้ยินเสียงคนบีบแตรรถแล้วเกิดความโกรธทุกที กำลังอารมณ์ดีอยู่ก็อารมณ์เสียเพราะเสียงแตรรถนั่นเอง บางคนได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ไม่ได้เลยหัวเสียมาก บางคนได้ยินเพื่อนบ้านเปิดวิทยุดังๆแล้วอยากจะเอาอะไรขว้างเพราะความโกรธ บางคนได้ยินคนพูดอ่อนหวานมากไปก็หงุดหงิดรำคาญหมั่นไส้และเกิดความโกรธ บางคนได้ยินเด็กสมัยใหม่พูดกันด้วยภาษาศัพท์แสลงสมัยใหม่ไม่เรียบร้อยก็รำคาญและโกรธ ยังมีเสียงไม่ถูกหูอีกหลายประการ ซึ่งแต่ละท่านอาจจะนึกเพิ่มเติมได้ด้วยตัวตนเอง เพราะทุกคนที่เป็นปุถุชนย่อมจะมีเสียงที่ไม่ถูกหูของตนอยู่ด้วยกันทั้งนั้น และไม่ตรงกันก็มีเช่น เสียงที่ถูกหูคนหนึ่งกลับเป็นเสียงที่ไม่ถูกหูอีกคนหนึ่งก็ได้ ตัวอย่างบางคนได้ยินเสียงเด็กร้องแล้วสนุกถึงกับอุตส่าห์ยั่วให้เด็กที่ไม่ร้องร้องจนได้ ขณะที่บางคนได้ยินแล้วหัวเสียโกรธ บางคนเปิดวิทยุดังลั่นแล้วสบายใจ บางคนได้ยินเสียงวิทยุนั้นแล้วเกิดเป็นโทสะ บางคนได้ยินเสียงเด็กสมัยใหม่พูดกันแล้วสนุกขบขัน ขณะที่บางคนรำคาญหูเกิดความโกรธ พิจารณาตามตัวอย่างที่ยกมานี้จะเห็นได้ว่า สาเหตุเดียวกันแต่ก่อให้เกิดผลไม่เหมือนกัน คนหนึ่งชอบอีกคนหนึ่งไม่ชอบ จึงน่าจะพิจารณาให้ลึกลงไปว่า ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ทำไมเสียงเดียวกัน จึงถูกหูคนหนึ่งและไม่ถูกหูอีกคนหนึ่ง ถ้าพิจารณาให้ดีจะเห็นว่าเป็นเพราะใจของคนทั้งสองไม่เหมือนกัน จึงทำให้เสียงเดียวกันนั้นมีความหมายตรงกันข้ามไปได้ตามอำนาจของจิตใจ ถ้าพิจารณาต่อไปอีก ก็น่าจะเห็นว่าตามลำพังเสียงใดก็ตาม ย่อมไม่เป็นเหตุแห่งความชอบหรือไม่ชอบของผู้ใด ความชอบหรือไม่ชอบถูกหูหรือไม่ถูกหู เกิดจากจิตใจที่มีการปรุงคิด ใจที่ปรุงคิดว่าดีใจก็ปรุงว่าน่าชอบและก็ชอบ ใจปรุงคิดว่าไม่ดี ใจก็ปรุงว่าไม่น่าชอบแล้วก็ไม่ชอบ ความชอบหรือไม่ชอบก็ใจปรุงคิดนี่แหละ ที่เป็นเหตุอันแท้จริงของความโกรธหรือความไม่โกรธ ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่า ความปรุงใจเป็นสิ่งสำคัญ ทำความรู้ความเข้าใจในเรื่องความปรุงของใจเสียก่อน ให้เห็นแน่ชัดเสียก่อนว่าความโกรธหรือไม่โกรธ ไม่ได้เกิดจากเสียงภายนอกที่มากระทบประสาทหู แต่ความโกรธหรือไม่โกรธชอบหรือไม่ชอบ เกิดจากความปรุงคิดแท้ๆ ความปรุงคิดของจิตใจเรานี่แหละที่ทำให้เกิดความชอบหรือไม่ชอบ ความโกรธหรือไม่โกรธ เมื่อความชอบหรือไม่ชอบโกรธหรือไม่โกรธเกิดขึ้น เพราะความปรุงคิดจึงไม่ได้เพราะบุคคลภายนอกแต่เกิดจากตัวเองเท่านั้น ตัวเองนี่แหละเป็นเหตุให้ชอบหรือไม่ชอบ โกรธหรือไม่โกรธ เวลาเกิดขึ้นมาจึงควรมีสติรู้ว่าตนเองเนี่ยเป็นผู้ทำให้เกิด ไม่มีผู้อื่นมาทำ เมื่อใจไม่ส่งออกไปโทษผู้อื่นว่าเป็นเหตุ ใจรับความจริงว่าตนเองเป็นเหตุ ความโกรธก็จะลดน้อยถึงหยุดลงได้ สำคัญต้องมีสติรู้ว่าความโลภความโกรธและความหลงเกิดขึ้นเพราะความปรุงในจิตใจของเรานี่เอง ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะบุคคลอื่นหรือวัตถุภายนอก นี่พูดถึงเมื่อความโกรธเกิดขึ้นแล้ว ให้ดับด้วยการมีสติรู้ความจริงว่า ตนเองเป็นผู้ทำ แต่ถ้าพูดถึงการป้องกันไม่ให้ความโกรธเกิด จะต้องฝึกให้สติเกิดเร็วขึ้นอีก และดังที่ได้กล่าวแล้วในตอนต้นๆ จะต้องฝึกให้เกิดเป็นเหตุผลและปัญญา รวมทั้งเมตตากรุณาด้วย การฝึกในเรื่องเหล่านี้จำเป็นต้องทำเมื่อความโกรธยังไม่เกิดขึ้นในจิตใจ หรือเมื่อเกิดแล้วแต่ดับแล้ว เมตตากรุณาเป็นความรู้สึกตรงกันข้ามกับความโกรธ ผู้ที่มีเมตตากรุณาในผู้ใดอยู่ ความโกรธในผู้นั้นจะเกิดไม่ได้ เพราะเมตตาหมายถึงความปรารถนาให้เป็นสุข กรุณาปรารถนาจะช่วยให้พ้นทุกข์ เมื่อมีความรู้สึกดังกล่าวอยู่ในจิตใจ ความโกรธย่อมเกิดไม่ได้เป็นธรรมดา การเจริญเมตตาจึงเป็นการแก้ความโกรธที่ได้ผล ผู้เจริญเมตตาอยู่เสมอๆ เป็นผู้ที่ไม่โกรธง่าย ทั้งยังมีจิตใจเยือกเย็นเป็นสุข ด้วยอำนาจของเมตตาอีกด้วย ผู้ใดมีความรู้สึกว่าจิตใจเร่าร้อนนัก เมื่อเจริญเมตตาจะได้รู้สึกว่าเมตตามีคุณแก่ตนเองเพียงไร แต่เมื่อเจริญเมตตาจะปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข แต่ผู้จะได้รับผลแห่งความสุขก่อนใครทั้งหมดก็คือตัวผู้ที่เจริญเมตตาเอง เช่นเดียวกันกับการคิดดีพูดดีทำดีทุกอย่าง ผู้ที่ได้รับผลของความดีก่อนใครทั้งหมด คือตัวผู้ที่กระทำนั่นเอง และได้รับผลของความดีมากกว่าใครทั้งหมด ก็คือตัวผู้ทำท่านอีกแหละ จึงควรคิดดู น่าจะคิดดีพูดดีทำดีกันเพียงใดหรือไม่นั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้ สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ